เฮียอะไรวะเนี่ย
ใช่พี่หนูก็ว่างั้นอะ
ไอเดสกูเลยบอกมึงเว้ย เอ้ยพูดเลยเดี๋ยววะกูจะพูดดีวะวะ
ขาใหญ่ขึ้นนะ
แค่นี้ข้าง
เฮ้ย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 ไอเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ย
ข้างเลยวะ
ขอโทษขอโทษขอโทษได้ไหมขอโทษได้ไหม ได้ไหม
เฮ้ยเราต้องไปจับข้างในป่ะเราต้องไปจับ
เราก็ยืนเรียงนี่เลย
อ๋อมันไม่ใช่ว่าโอนที่ไหนก็ได้ใช่ไหม
นี่ไงไอ้ตรงเรายึดไอ้ตรงนี้เป็นหลักเนี่ย
น้องสาวเนี่ย แล้วพอพี่พี่พามาปุ๊บพี่พาก็วิ่งเข้ารูนู้นเรียบร้อย
ข้างในเลยข้างในเลยเข้าไปข้างในเลยข้างในข้างใน
โนเนียนิสัยไม่ดี
ข้างในร้าน
เข้าไปข้างในเลยในร้านเลยในร้านเลย
โนเนียแกล้งถนน
เรายืนฝั่งนี้บอสไปทางนู้นเรียบร้อย
ตั้งตรงนี้เหรอ
ต้องตั้งตั้งแต่หน้าลิฟต์เลยหรือเปล่าต้องตั้งแต่หน้าลิฟต์ว่า จะให้เขาไปฝั่งไหนเราก็โค้งไปฝั่งนั้น
ผู้ชายไปฝั่งโน้นนี่
ไล่กันเลยงั้น
ไล่เลยแล้วกัน
มามาเรียงมาโค้งมานี่เลยบังคับลงทางนู้นไปเลยป่ะ ผู้ชายเยอะกว่าใช่ไหม
ทอมพี่ไป
เบียดลงฝั่งนู้นไปเลย
กัญชากัญชาจัดเลย
ตรงนี้ก็ได้ไปไป
อ่าสวย
เลขอะไรนะเลขอะไรนะ
สองสี่ห้าไปยัง
เพนพอนไหม
ต้องมีอาวุธด้วยใช่ไหมต้องมีอาวุธใช่ไหม
เข้ากันแล้ว
สักพักทารารัตลงมาห้ามคว้าอาวุธอันนี้นะคุณผู้เล่นเรียบร้อยเหลืองรวดหน้า
เป็นตากล้อง เช โอ้โห
ครับ
โอ้โหพี่ดาวิ่งชนชนหมดเลย
ใครมีแหวนก็ใส่แหวนได้นะให้แบบดอกกุหลาบมันโปรย
คุยกับ เลขาของคุณพาโบเอสโกบาน่ะกำลังจะมาถึงแล้ว
แถวตรง พัก
มันหยิบยากนะ
เยอะเนาะ
โอ้โหนึกว่าพี่พาโบลงมา
เตรียมตัวอยู่ข้างหน้าแล้ว เตรียมตัวอยู่ข้างหน้าแล้ว
เพราะไม่ทันได้พักเขาน่าจะเดินผ่านไปแล้ว
ตัวนะพอประตูเปิดพอประตูเปิดเปิดมหาเลิกเลยนะ
จะเข้าให้
ดอกไม้ จำ
เฮ้ย ยืนคุยกันอยู่ปะน่ะ
เต้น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 
ใจเย็น
ซ้อมซ้อมไงซ้อมไง
เปิดดิฟไปไหม
เหยียบขึ้นหน้าหน่อย
ออกไป
มาเลิกมาเลิก
เฮียอะไรวะเนี่ย
ใช่พี่หนูก็ว่างั้นอะ
ใช่
แถวตรง
ใช่
มึงเตรียมมันก่อนไหมมึงเตรียมมันก่อนไหมว่าจะเอาอะไรกันแน่เดี๋ยวจะใช้เดี๋ยวจะโย่เดี๋ยวจะอะไร
ตามระเบียบ
ตอนแรกก็
พักแล้วอ่ะมึงพักกันเลยอ่ะ
พี่ปีเตอร์ไม่ดูบีฟ
ไป
พักกันเลยมึงพักกันเลยอ่ะ
ก็พอดีลงมาเป็นคู่แล้วสถานการณ์มันเปลี่ยนนะ
ไปไปเถอะไปเถอะ
มาครับเชิญเชิญด้านนี้หน่อยครับ
ครับ
โอ้พี่ตั๊ด
กางร่มให้ครับกางร่มให้
อยู่ในที่แต่งรถพี่ตั๊ดลงมาเลย
แดดร้อนมากอะ
ใช่ใช่ใช่สยามอะพี่ลงมาข้างล่างอะ
เป็นไงเดี๋ยวพาลุงเปลี่ยนชุด
มันก็แต่ง
ขอสำเนียงหน่อยแล้ว ขอสำเนียงหน่อย
บอสยืนใกล้รถหน่อยครับ
อิตาลีหน่อยขอสำเนียงอิตาลีหน่อย
หัดออกมา
สวย
ฮาเดส
สำเนียงอิตาลีหน่อยเร็วพี่
ครับพี่
ลาคุปติดาตามานาตุระ
อ่าครับ
ไอ้ขอบต่อไปขอบ
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นหัวไม่เล่นหัวไม่เล่น
หัวไม่เล่นไอ้เหี้ย มึงส่งมาไม่ปรึกษากูเลยนี่
อะไรกันเนี่ย
อีดา
ป่าบอสบอสยืนเฉยๆก่อนนะบอสยืนนิ่งๆก่อนถ่ายรูปถ่ายรูป
เยดาซาร่า
เดี๋ยวถ่ายรูป
เยดา
อย่าขยับ
จะดูนะ
งานรูปเป็นงานรูปครับงานถ่ายรูป
เขมรหรือไง
เขมรเขมรเขมรครามเมีย
ทำไมกูถืออะไรวะเนี่ย
อ๋อเป็น script board ครับ script board เป็นรายการของวันนี้ฮะ
รายการที่ต้องแบบว่า
ใช่ใช่ใช่ playlist เป็น playlist เรียบร้อยครับไปพวกเรา
เชิญขึ้นรถครับผม
ขึ้นรถเลยครับ
พี่ขึ้นรถ
เอารถเก็บเลยครับ กดกดกดตัว
แล้ว
K ด้วยครับ
ดึงกุญแจด้วยขึ้นรถ
อะไรกัน
ขึ้น
ขึ้นรถครับ
รายการ
ขึ้น
บอสขึ้นรถก่อนบอสขึ้นรถดึงกุญแจก่อนครับ
ไม่ขึ้น
ไม่ได้ พี่พาอย่าดื้อพี่พาอย่าดื้อขึ้นรถก่อน
Happy birthday
เขาซื้อเขาซื้อหนูไม่ได้ให้ฟรี
ให้
แล้วรถก็หนูจะเปลี่ยนหนูจะเปลี่ยนเป็นฟูเรีย
Happy birthday
รอบเดียวอีกรอบเดียว Happy
ดึงกุญแจรถเลยค่ะ
สุดยอด ดึงกุญแจด้วย ดึงกุญแจด้วย
ดึงกุญแจเสร็จแล้วไปเก็บตรงนู้นนู้นนู้น
อยาก อ๋อ
เขาไม่รู้ อ้าวไปเลย
สวยครับผม
ใช่
จบสวยจบสวยจบสวย
เฮียบอกแล้วบอกให้บอก เกือบไม่ขึ้นรถไหมล่ะ
งงดิงงดิงงเลย
หนูจะซื้อฟูเรียแล้วแล้วหนูจะซื้อฟูเรีย พี่ไม่ต้องห่วง
แล้วคือยังไงแล้วคือเขาเอาเงินให้ให้เดทเหรอ
ใช่ค่ะ พวกเขาพวกเขารวบรวมเงินมา แล้วก็มาซื้อเดทแล้วก็เอ้ยซื้อรถ
มาซื้อเดทเหรอ
อ่าโอเคครับ
มาซื้อรถมาซื้อรถแล้วก็ให้พี่
ซื้อได้เหรอ
พี่ดึงกุญแจเลยฮะ
อ่าเออกุญแจ
ดึงกุญแจเดทเลยพี่
ดึงเอาไว้ว่าฝากฝากลูกสาวด้วยนะครับ
อ๋อคือซื้อคือซื้อของเดทใช่ไหม
ใช่ซื้อของ
คืองี้ครับ
เดท
คือ
เออเนี่ยอธิบายพี่ดิเกิดอะไรขึ้น
เงินที่พ่อพาโบ ใช้เรื่องที่เรามีปัญหาไปก่อนหน้านี้ครับ
ครับ
ตอนนั้นนี่พ่อพาโบตั้งใจซื้อรถถูกต้องไหม
ใช่ครับ
อ่า ซึ่งพวกเราทุกคนก็เห็นว่า พ่อพาโบก็สมควรจะได้รถครับ แล้วก็รู้มาว่าเห็นว่าชอบเอมรัตก็เลยไปหาซื้อเอมรัตแล้วก็นี่คนข้างๆเขาจะขาย เราก็เลยช้อนเข้าให้
ช้อนรถ
ช้อน
ช้อนฮาเดส
<laughs> ช้อนรถครับ ก็นั่นแหละครับสุดท้ายแล้วก็ก็สามารถศูนย์มันไม่ไหวแล้ว มันก็ต้อง
ขยับขยาย
มาอีกคลาสนึงถูกต้องครับ พวกเราก็เลยรวบรวมเงินทั้งหมดน้องๆในแก๊งพี่ๆในแก๊งเนี่ยครับ แล้วก็จัดเอ็มรัตมาให้หนึ่งคัน
หิวหิวเลยหิวเลยกิน
ครับผม ประมาณนี้ครับ
แล้วมีตังค์กันเหรอแต่ละคนอ่ะ
ก็รวบรวมครับหารกันมานู่นนี่นั่น
ร่ำรวยกันอยู่แล้วครับเพราะว่าเก็บกันวันละห้าร้อยก็ร่ำรวยกันอยู่แล้วพวกเรา
เฮ้ยพี่มีพี่มีอยู่อีกสองล้านนะเอาเอาตังค์พี่ไปก่อนไหม
ไม่เอา
อะไรครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวจำเป็นแล้วค่อยค่อยว่ากันครับ
มันทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะเดทคันนี้ ขายไปเท่าไหร่
สี่ล้านค่ะ
ผมให้ติปอีกแปดล้านครับ
สี่ล้านค่ะ ต้องให้หนูเหรอใช่หนูขายแพงมากๆเลย
เดี๋ยวมาหลอกกูเดี๋ยวกูไปดูย้อนหลังได้นะ
เอาเป็นว่าหนูขายไปสองสองล้านห้าก็ราคาที่เราเราคุยกันไว้ไงพี่ ก็สองล้านห้าเดี๋ยวหนูจะขยับไปฟูเรียไง
อืม
ใช่
เหมือนอยากขายฟูเรียเหมือนกัน
ขายผู้เรียกเหมือนกัน
ร้อนหนาวร้อนเงินหนาวร้อนเงินหนาว
ขาดเหมือนกัน
แล้วเงินเหรอ
อืม
เนี่ยซื้อรถตัดดิ
เออ พี่ตัดขายปะล่ะ
หกล้าน
พี่ครับดูดิ
ตัดขายทะเบียนพี่ตัดขายทะเบียน
ดูทะเบียนพี่ด้วยโทษที
เออทะเบียนห้าห้าห้านะ
จริงเหรอ
เมา
เบิกเบิกโชว์นะเบิกโชว์นะเบิกขายของให้นะเบิก
เมาฮะ
ยังไม่ขายไม่ขายคันนี้ขายได้ไงไม่ขาย
พี่เอารถหนูไปแลกไหมไปแลกกับพี่ตัดอะเมาห้าห้าน่ะ
เมาฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่เอาไม่เอารถหนูได้ป่ะ
เอา
อะไรอะพี่
ไปขึ้นบนเถอะ
ไป
ชวนทุกคนนะฮะ
เรา ไม่เอกเพลงเพลงไม่เอกเพลงอย่าให้ขาด
ว่าจบปูนโชว์หน่อยได้ไหมล่ะรถใหม่มาแล้ว
เออเออ
เอาปูนมาโชว์สักสองถุงสามถุงอะไรเงี้ย
ไปรอบางนาเลยไปรอบางนา
บางนาเจอบางนาจบเป็นกลุ่มจบเป็นกลุ่ม
หรือไปหมดเลยไหมไปทุกคนเลยไหม
ไปทุกคนเลย
ครับมันจะมีหรือเปล่าปูน่ะ
เออไม่ค่อยมี
จกใบไหมล่ะจกใบจกใบ
งั้นจบไป
เออ
จบไปมีแน่